มันก็อยู่ลึกบางคนอยู่ข้างบนก็คือจะเห็นชัดเจนแล้วมันจะหายไวฝ้าที่เห็นชัดเจนคือจะหายไปเลยคราบแดดความดำกร้านของผิวที่เราโดนแดดโดนอะไรอยู่ต่างจังหวัดกันนะเราไปออกแดดกันบ่อยๆสั่งครีมไปแล้ว2 กระปุกแม่ลองลอง ต้องลองลองแล้วจะติดใจ ว่าหน้าเราเปลี่ยนแปลง มาร์กลองแล้วทุกคนเป็นยังไงหน้าเปลี่ยนแปลงไหมมันเปลี่ยนแปลงมันขาวใสขึ้นโม่มาขายของมา ถ้าจะวนยายอย่างนี้ก็คือมาขายวันนี้ยายขายครีมเดี๋ยวอย่าเลียขายครีมหน้าใสยายสวยเลยโม่อยากจุ๊บยายอ่ะจุ๊บโอ้โหพ่อเบิ้งพ่อ ยายสวยใช่ไหมครับยายสวยเออจุ๊บจุ๊บหนาเลยเด้น้องหน่อย ไหนยายขอจุ๊บโม่ได้ไหมครับ จุ๊บโม่ได้ไหม จุ๊บโม่ด้วยเหมือนกันได้ไหมครับอ้าวครับผม รอกันแดดยังไม่ถึงค่ะ รอกันแดดสั่งครีมแล้วค่ะแม่ขอบคุณนะคะ โม่ยายสวยไหมสวยโอเคอยากจุ๊บ นี่ขายอะไรครับขายอะไร ขายกาแฟ ไม่ไปฉีดยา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  ขันเขียวดื้อไร คนดื้อมันมีโสโอ้บ่หลับมานอนนอนใหญ่เลยมีโส กวนแม่อย่าไปกวนแม่นอนลงลูกก็ไม่ได้กวนลูกแค่มานอนด้วย นอนลงนอนลง เขากลัวลูกเขากวนให้ลูกนอนด้วย มันบ่กินดอกนมมึงน่ะมันมีทำไมมันกินมันก็บ่กิน ลูกแค่เป็นห่วงนี้ไง เออรักแม่ครับเออรักแม่ครับ ก็ ลูกมาหาให้ลูกรักแม่ครับโม่รักแม่ครับ แม่เอาพันโม่ไปเนี่ย ไม่ว่าจะทำหมันแหม อยากได้กรรมพันธุ์แม่มีงานกี่โมงคะ ทุ่มหนึ่งกับ สี่ทุ่มครึ่งที่สมุทรสาครค่ะ น่าจะวันสองวันนี้แหละค่ะน่าจะถึงน่าจะพรุ่งวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ สั่งได้เลยนะคะสั่งได้เลย ลองใช้กันเลย ไม่สบายผิวสบายหน้าจริงๆค่ะแล้วก็จับดูเหมือนหน้าเราแบบ เนียนส่องกระจกอีกก่อน คือมันเนียนอะ ไม่ต้องเติมหน้าเลยนะคะ เห็นไหม แค่แบบแป้งฝุ่นก็เอาอยู่อะไม่เยอะไม่หยานะคะมันมีความเนียน คือไม่เยอะเลยอะ แค่นี้จบไม่ต้องเยอะเลย จบเลย เห็นไหมผิว ดูดิผิวหน้ากับผิวมือ ทาลงมาคอได้เด้อถ้าอย่างมันขาวดีว่าได้ทาลงมา เนี่ยค่ะ โอเคไหม จบมาฟูเวอร์ มาค่ะ จิ้มมาได้เลยจิ้มมาได้เลยสอบถามมาได้เลยนะคะอยากรู้ว่า ใช้ยังไงอะไรยังไง ขอบคุณนะคะสวัสดีแอปเปิลค่ะสวัสดี300ท่านนะคะ ต้องลอง ไม่ป้ายยา ต้องให้ลอง แล้วจะติดใจ อากาแฟแม่อุ้มกินแล้วมันเป็นยังไง ของทุกอย่างที่แม่อุ้มทำออกมา ครอบครัวเราใช้เองกินเอง คนที่เรารักอยู่ใกล้ตัวเรา เราจะให้คนที่เรารักแบบใช้สิ่งไม่ดีเหรอคะ ใช้กินสิ่งที่ไม่ดีเหรอ เราต้องกินสิ่งที่ดีๆ ใช้สิ่งที่ดีๆ เพราะว่าเราทำมาใช้เอง แบรนด์ของเราเราก็ต้องใช้เอง ครบจบที่ตรงนี้แล้วค่ะ จะรู้สึกแบบอู้ ทุกคนหลงรักหน้าหลงรักผิวเวลาเราลูบอย่างเงี้ย นี่คือจังผิวปลอม <laughs> แม่ว่ามาลูบคือจังผิวมันปลอมอ่ะคือจังดอกกุหลาบอ่ะคือจ
บ่ ว่ามื้อคืนสิลูบบ่ให้ลูบ
ังผิวมันแบบ มันบ่มีความหยาบเลยเด้พี่น้อง ครับมารูปหน่อยแล้ว
บ่ไม่ลูบมันงามนี่
มาหอมหน่อยมาเร็ว
บ่
มึงยีรูปอีหยังอ้วนเมื่อคืนมึงกินบิ้วอ่ะล้มจะขวางก็ขึ้นไปนอนพ่อตก
มันมื้อคืนมีแต่ให้กับเงิน มันเวียนแล้วเว้าดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครีมขึ้นฮอตแล้วนะคะ จิ้มได้เลยค่ะกันแดดก็จิ้มไปลองดูนะคะ ไม่อยากให้ลองอ่ะอยากให้ใช้ทั้งคู่ เราจะหลงรักผิวเหมือนนั่งรูปนายของมันมีความตึง มีความกระชับมีดึงอ่ะแล้วก็ความเนียนอ่ะ เราเหมือนเราลูบกลีบกุหลาบเอาทุกคนหนาข่อยสิไปเพราะไปลูบกลีบกุหลาบปะนั่นมันจะมีความเกลี้ยงเกลาแล้วถ้าหน้าเราเกลี้ยงเกลาเราก็มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะ ลูบไปตรงไหนมันก็โอเคอ่ะไม่สะดุดอ่ะ จริงๆเอาไปลอง ใครอยากเป็นตัวแทน ทักมาได้ แต่ครีมกับกันแดดไม่แน่ใจว่าจะเปิดตัวแทนได้ไหมเพิ่งผลิตออกมานะคะ ตอนแรกมีแต่ทดลองแล้วก็ เพิ่งผลิตมาตอนนี้อย่างละ500บ้านเลยไม่รู้กันแดดไปกี่บ้านแล้วอ่ะใกล้หมดหรือยังจิ้มได้เลยนะคะพารานี้ไม่มีอีกแล้วนะ หมด500บ้านแล้วคือหมดแล้วพาราเดิมนะกันแดด490เลยนะ ครีมก็790นะคะ ตกเซตหนึ่งก็1,000 กว่าบาท ครีมบางตัวกระปุกละ1,000 กว่า 2,000 กว่าแล้วก็ซื้อถ้ามันได้ผลจริง อันเนี้ยในราคาหลักร้อยอ่ะ ราคาคนไทยที่เราจับต้องได้ ดูสบายกระเป๋าเราเนี่ย แต่เราได้เซตที่ดีได้ครีมบำรุงผิวได้กันแดดที่ดีอ่ะต้องเอาไปลองนะคะ การันตีโดยตัวเองนี่แหละ หน้าใสขึ้นขอบคุณค่ะพี่ต่ายอรุณีเนี่ยเห็นไหม มาร์คเขาก็ทำออกมาแบบด้วยความด้วยใจจริงๆมาร์คก็คือมาร์คทองคำเหมือนในสปาแพงหรูหรา ที่เขาใช้กันน่ะ ขั้นตอนสุดท้ายในการมาร์กหน้าก็คือทองคำนี่คือสุดยอดแล้วนะคะสารสกัดคือเขาช่วยผลักสารสกัดทุกอย่างเข้าไปในผิวเรา ขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ จิ้มที่หน้าตะกะจิ้มที่ไลท์อ่ะจะได้เร็ว นะคะใครจิ้มเป็นคือจิ้มที่ไลท์เลยเร็วขึ้น สั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่ในบ้านฟ้าก็ได้นะใครสั่งไม่เป็นแต่ว่าถ้าแม่อุ้มขึ้นไลฟ์อะจิ้มเลย มาร์คทองคำก็ใช้ดีนะคะอยู่ตะกร้าไหนล่ะมาร์คเดี๋ยวเลื่อนดูก่อน มาร์คก็ยังเป็นโปรอยู่นะคะ290 บาทนะ combo set อยู่ข้างล่างเลย789ตะกร้าที่7ที่8ที่9เป็น combo set จุกๆเลยเซ็ต10กระสอบ3 20กระสอบ30กระสอบนะคะเข้าไปดูได้เลยตะกร้าที่7 10กระสอบก็คือ 1,500 บาทตะกร้าที่8 20กระสอบ 2,900 บาท ตะกร้าที่9 30กระสอบ 4,200 บาทนะคะ ตะกร้าที่6 3กระสอบ500 บาทตะกร้าที่5 2กระสอบ310 บาท จัดโปรอยู่นะคะปกติแล้วกาแฟก็390เลยนะ สบู่เราก็จัดโปรค่ะจัดโปรจากก้อนละ190 บาทตอนนี้2ก้อน290 บาทตกก้อนละ145 บาทเองทุกคน มาร์กก็290จาก490นะ มาร์คคือ490แต่เรา เปิดพาราอยู่ตอนนี้290จัดโปรอยู่นะคะดูหน้าสิ หลงรักหน้าตัวเองอะทุกคนแค่ทาแป้งฝุ่นดูสิ อีหลี มาใครอยากหลงรักผิวตัวเองจิ้มไปเลยตะกร้าที่2คือกันแดดกันแดดอุ้มรัก อุ้มรักอควาซิล นี่ sunscreen SPF 3บวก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 แต่ว่าถ้าเราออกทะเลหรือออกแดดจัดจัดทาซ้ำทุก1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงได้นะคะทาไปเลยไม่ทาไม่แต่งทุกคนดูความละมุนความเนียน อีหลี ให้เอาไปลองเอาไปลองจริงๆแล้วก็ครีมอ่ะมันเด้งฟูขึ้นมาเลยผิวฉ่ำน้ำอิ่มฟูแล้วก็ฝ้ากระจางลงได้เร็วมากนะคะ ต้องลองดู แค่ ข้างในความ luxury ดูความ luxury ของกับ แค่กระปุกก็ไม่อยากทิ้งแล้วอะเนื้อเปิดขึ้นมานะทุกคนผู้ใดเคยใส่ครีมเคาน์เตอร์ feel เดียวกันเลยเนื้อจะเป็นแบบนี้ ทุกคนทุกคนหอมมันอ่อนด้วยดอกไม้แบบ feel ดอกคาโมไมล์ ธรรมชาติจริงๆนะคะ ไม่มีพาราเบนไม่มีสารต้องห้ามไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้น จิ้มได้เลย อยากหลงรักผิวหน้าอยากแบบ ทุกคนไปอุ้มนั่งลูบหน้าตัวเองอะ่ะมันไม่สะดุดอะ่ะมันไม่มีความรูขุมขนมันไม่มีความสะดุดมันมีความตึงเนียนเหมือนเราลูบผิวตูดเด็กอะ่ะ พอเราทาเข้าไปแล้วอะ่ะ อีหลี น่าจะฉันเคลียร์กะได้นะฉันจะหลงรักหน้าตัวเองมากกว่านี้อีกเอาจริงๆมันหลงให้ตัวเองเป็นกะมานานมาก ถ้าบ่มีกลุ่มกะนะคือหน้าดีมากเลยเอาจริงๆค่ะใครไม่มีกะนี่คือหน้าพวกเจ้าจะดีเลย ทำงานก่อนจ้าเจอกันตอนเย็นได้ค่ะพี่ต่ายกับค่ะจิ้มได้เลยนะคะจิ้มได้เลยจิ้มได้เลย ขึ้นฮอตไหมฮอตอยู่นะ เปิดพารานี้มาแค่500บ้าน245ทั้งสองตะกร้าเลยตะกร้าที่1ที่2มีอย่างละ500บ้าน ไปแล้วอ่ะเกือบแล้วมั้งกันแดดอ่ะเกือบหมดแล้วนะคะใกล้หมดแล้ว แต่ว่าครีมอ่ะน่าจะไป เมื่อคืนนี้ไป140บ้านอ่ะ เปิดมาเมื่อคืนปึ้งมา140บ้านเลยนะเมื่อคืน ทำปอยหวานนิดนึงแล้วก็จะหมุนขึ้นแล้ว เจอกันค่ะสวัสดีพี่ติ๋มซีโฟค่ะ พี่เกียงใต้สวัสดีนะคะ คือเปิดพารามาปึ้ง อะไรอ่ะคือบางคนเคยได้พารา245อุ้ยทำไมได้พารา790นั่นแสดงว่ามันหมดนะคะ ถ้ามันหมดคือได้790ทันทีนะคะพาราที่เราเปิดมาอย่างละ500บ้านน่ะ ในวันที่เราเปิดตัวอย่างเงี้ย รีบเลยค่ะ จิ้มมาลองแล้วรอได้ค่ะกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบต้องลอง ต้องลองแล้วจะติดใจ จะไม่บอกหรอกว่า ใช้ของฉันตลอดนะเอาจริงๆต้องเอาไปลองแล้วจะขาดไม่ได้เหมือนกาแฟเหมือนสบู่เหมือนมาร์ค ใครที่หน้าลูกหน้าวัยรุ่นหน้าเป็นสิวนะคะใช้ได้กันแดดก็ใช้ได้ไม่อุดตันนะคะ สามารถใช้ได้ครีมก็ใช้ได้ ของเราดูแลเรื่องผิวครบจบที่เดียวเลยเพราะแม่อุ้มมีปัญหาผิวทุกอย่าง หน้ามันไม่สมดุลเพราะอะไร เพราะความชุ่มชื้นไม่ถึงข้างในมันก็ส่งความมันออกมา อาจจะด้วยอายุเราแก่ขึ้นรูขุมขนกว้างออกกว้างออกเนื่องจากมีริ้วรอยแล้วยังมีรูขุมขนกว้างออกอีก เราต้องใช้ให้ครบเซตค่ะกลุ่มสกินแคร์ของเราครบเซตแล้วนะ ครบมากๆเลยจริงๆ ตอนนี้อุ้มรักสั่งมาใช้ครบทุกอย่างขอบคุณพี่วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเรามาเป็นสาวกอุ้มรักด้วยกัน เป็นแบรนด์น้อยๆขอแบบเข้าไปอยู่ในใจได้ไหมคะ แต่ว่า เราทำแบรนด์น้อยๆออกมาแต่ว่าคุณภาพเราให้ท่าน ครบจริงๆแล้วเราจะหลอกลวงตัวเองทำไมหลอกคนอื่นหลอกได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้นะคะ เราใช้จริงเราทำจริงเราใช้ของเราจริงๆเราก็ต้องทำออกมาดีๆ จริงไหมคะเหลือแต่แป้ง เหลือแต่แป้ง อีหลีท่านข่อยเฮ็ดแป้งได้ข่อยเฮ็ดแล้ว แป้งที่ค่อยก็ไม่ชอบแบบรองพื้นหนา เขาชอบมีความบางเบาแต่ปกปิดอะไรเงี้ย เหลือแต่แป้ง คือทาแล้วเอาอยู่ทั้งวันเนี่ยอยากได้อยากได้ครับจบทั้งวันหน้าใสทั้งวัน ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ของแม่อุ้มจะครบทุกอย่างแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณต้องลองค่ะว่าคนไทยเราทำนี่มีรางวัลโนเบลการันตีด้วยนะ จริงๆไอสารสกัดที่อยู่ในเนี้ย จริงๆ สารสกัดที่เราใส่แบบอัดแน่นเข้าไป ขายได้ยังไง200 กว่าบาทมันไม่ได้เลยหรอกค่ะเปิดไปเฉยๆเปิดไป500ถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วกันเพราะว่าปีใหม่ ก่อนปีใหม่เราคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยการเปิดแบบ ไม่คิดชีวิตอย่างนี้แหละค่ะ245 บาทเนี่ยมันไม่ได้อะไรหรอกจริงๆดูสารสกัดก็รู้ต่อไปจะไป790นี้ยังเหลือน้อยเลยนะคะกำไร รีบจิ้มนะคะ500บ้านเท่านั้นหมดแล้วหมดเลย มันต้องทดสอบเยอะด้วยความชอบของเราเพราะเราเป็นคนที่ใช้เครื่องสำอางเป็นคนที่อยู่กับเครื่องสำอางมาตลอดไม่เคยเอาเครื่องสำอางออกจากหน้าเลยแต่ละวัน เราต้องรู้ว่าอันไหนใช้ดีไม่ดีเราลองมาทุกยี่ห้อจริงๆ <laughs> ลองมาทุกแบบ ขอบคุณนะวันนี้จะไปก่อนลูกสาวค่ะแม่อุ้มเจอกันนะคะแม่บุญส่งแม่บุญส่งมาทักหนูด้วยนะหนูจะลงรถไปกับลูกกันแหละหนูก็จะไปไลฟ์สด เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ จิ้มได้เลยจิ้มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่โชติมาสวัสดีนะคะพี่พรรษาสวัสดีนะคะพี่ตู่ลำพูน ไม้มามีสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เอ็ม สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะจิ้มมาได้เลยสวัสดีน้องแซมค่ะสวัสดีแม่บังออนค่ะสวัสดีนะคะพี่ ทัศนีสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่อมรินทร์ค่ะสวัสดีนะคะพี่อรุณีสวัสดีพี่เพนีค่ะ ใครยังไม่จิ้มครีมกับกันแดดจิ้มไปเลยนะคะจิ้มไปเลยเดี๋ยวหมดแล้วถ้าพาราเปลี่ยนแสดงว่ามันหมดนะคะ มันหมดเซตที่เราจัดไว้ตะกร้าที่เราจัดไว้ว่าเราเปิดมาแค่นี้ วันที่เปิดตัวนะคะว่าถ้ามันหมดก็คือหมดไปเลย แม่จะไปกับหนิงต้มหน่อไม้ไปให้ด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ ลาบปาก <laughs> หนิงก็ได้มาไก่นะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ จิ้มมาเลยเด้อกาแฟนะคะ combo set ใครจะเอาของขวัญปีใหม่ mix กันเลยค่ะจิ้มไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้ ญาติพี่น้องให้คนที่เรารักนะคะ ได้ลองดู นะคะจะเป็นครีมกันแดดจะเป็นครีมหน้าใส จะเป็นสบู่นะคะเราเอาไปทำเป็นของขวัญได้ไปจับฉลากได้เด้อ นะคะ สวัสดีมดตะนอยค่ะสวัสดีสั่งแล้วค่ะแม่ครีมแซมแล้วจะติดใจ เนี่ยนั่งรูปหน้าตัวเองอุ้ยสู อุ้ยสูอยู่ ใช้มา2 วันน่ะนั่งรูปหน้าตัวเองแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมแบบแม่ไม่ทำออกมาตอนแรกแม่ยังไม่ได้ว่าจะให้เปิดครีมนะยังไม่ได้จะทำ แต่ก็ทำออกมาแล้วแม่ลองใช้แล้วแม่บอกอู้ต้องเปิดต้องเปิด บอกแม่หนูไหวเหรอต้องไหวสิแบบเอาเคนไหวแล้วก็ไหวหนูจะไหว ทุกคน มันการันตีด้วยคุณภาพต้องเอาไปใช้ บ่มีผู้ใดใส่ฉันกระซิบบอกแล้วเห็ดออกมาให้ฉันใส่ผู้เดียวนี่แหละไอ้หลีคือจังกาแฟฉันบอกว่าทำเลยตอนแรกเขามีกินแต่กาแฟดำกัน บอกทำเลยแม่หนูจะทำหนูจะทำเพราะว่าไม่มีใครกินกับหนูหนูก็จะกินอยู่คนเดียว จริงๆหนูจะกินจะใช้อยู่คนเดียวสบู่เนี่ยเด็กๆเรียกร้องให้ทำเขาใช้แล้วหน้าสิวก็หายพวกเฟิร์สพวกหยกพวกนี้แม่แล้วหนูจะไปหาซื้อที่ไหนถ้าแม่ไม่ทำ มาทดลองให้กันแบบอยากแล้วก็แบบแม่จะไม่ทำไม่ได้นะตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกก็เลยทำออกมา ทำมาเป็นปีแล้วสบู่อ่ะ ยังทำอยู่ตลอดยังมีอยู่ตลอดนะคะ ขึ้นเห็นไหมขึ้นโต๊ะบวงสรวง แบรนด์อุ้มรักไม่รู้อะไรเต็มโต๊ะไปหมดเยอะ เยอะค่ะ ขอบ